สวัสดีค่ะ Banmorita channel นะคะ วันนี้เราก็ แม่ๆนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวที่ อุมิโฮตารุนะคะ ตรงนี้เป็น อีกจุดหนึ่ง สถานที่ยอดนิยมคนส่วนมากจะชอบมาเที่ยวกันนะคะ เป็นจุดแวะพักกลางทะเลนะคะ อยู่ที่โตเกียว โตเกียวเบย์ อาคาไล อะไรประมาณนี้นี่แหละ เท่าที่แม่แม่จำได้ นี่นะคะ เป็นจุดยอดนิยมเลย อุมิโฮตารุ พอมาถึงแม่แม่ก็ได้เก็บภาพเลยนะคะ อยากจะบอกว่าจุดนี้ลมแรงมาก แล้วก็เย็นมาก ค่อนข้างหนาวมาก อยู่ใจกลางทะเล ล้อมรอบไปด้วยทะเลนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้จะจะมีอุโมงค์ ที่เราสามารถขับรถผ่านลอดทะเลไปได้นะคะ แม่บอกเคยไปครั้งหนึ่ง ไปกับคุณยายนะคะ นี่นะคะ คณะของเราก็จะวุ่นวายมาก แล้วก็จะเก็บภาพกันให้ได้มากที่สุด สุขใดจะเท่าเราเราได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ นี่ค่ะสามพี่น้องเราแล้วก็ ลูกลิงทั้งสี่ คณะวุ่นวายของเรานะคะ มีลิงตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังด้วย ลิงเตยนะคะ อันนี้ใบตองก็กำลังจะแย่งไม้เซลฟี่แม่เจ้านะคะ อยากจะถ่ายรูปเองนะคะใบตอง หนาวมาก ตรงนี้หนาวมาก ทะเลล้อมรอบเลยนะคะ นี่น่ารักไหม สองคนกอดแม่อย่างแน่นเลย เจอิงกับเจเอยนะคะ ดูหน้าเจเอยมีความสุขมากๆ อันนี้เด็กๆก็จะมาแย่งกันสองกล้องนะคะ กล้องตัวนี้เราก็ต้องหยอดเหรียญด้วยนะ น่าจะหยอดประมาณหนึ่งร้อยเยนเนี่ยค่ะ ประมาณสามสิบบาท กล้องส่องทางไกลนะคะ หรือเจ๊อิงไม่ได้สองกล้องนะคะ เจ๊อิงก็ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเราก็หันมาดูทางนี้นะคะ ลิงตองนะคะ กำลังปีนเก้าอี้ค่ะ กำลังดื้อเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ พอเราออกจาก จุดชมวิวแล้ว เราก็จะเข้ามาใน ข้างในอาคารนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหาร เราก็จะพาไปกินข้าว ไปกินราเมงกันนะคะ ตรงนี้ พากันไปกินราเมงกัน แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปในร้านราเมงมา เพราะว่าเด็กๆวุ่นวายมาก พอออกมาแล้วก็ออกมาเจอตัวนี้ไม่รู้ชื่อตัวอะไรน่ารักมาก เด็กๆก็ไม่กลัวนะ พากันมาขอจับมือขอถ่ายรูปกันเต็มเลย นี่เจ๊อิงก็ไม่กลัวนะคะ น่ารักมากตรงนี้ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวมาสคอต พอจากตรงนั้นมานี่แหละ จุดที่แม่ปวดหัวที่สุด คือตู้ตักเพชรนะคะ ทุกคนจะเล่นเอง ทุกคนจะทำเอง แม่แม่สามคนก็เอาไม่อยู่นะคะ ไม่รู้จะดูแลใครเป็นใครนะคะ ทุกคนอยากทำเองทั้งหมด แล้วตู้เพชรนี้เป็นตู้ที่น่าสนใจมาก มีของเยอะมาก ตักแต่ละครั้งจะได้ของทุกครั้ง หยอดครั้งหนึ่งก็จะร้อยเยนนะคะ ก็จะประมาณสามสิบบาท แต่เด็กทุกคนจะต้องตักเอง นี่ค่ะแม่แต้วค่อนข้างจะปวดหัวเลยนะคะ ต้องยืนคุมตลอด กว่าจะออกจากตรงนี้ได้บอกเลยว่าแม่ๆเหนื่อยมาก แล้วก็หมด หมดเงินค่อนข้างเยอะด้วย นี่ค่ะ หนักใจสุดก็คือใบตองนะคะ ไม่ยอมออกจากตรงนี้เลยนะคะ กว่าจะออกได้ แม่แต้วเหนื่อยมาก นี่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะไปเจออีกตู้หนึ่งนะคะ เป็นตู้คีบตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเยอะมาก ตรงนี้ก็หมดเยอะอีกเหมือนกัน หยอดครั้งหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาทไทยเหมือนกันนะคะ สังเกตสายตาแต่ละคน เป็นสายตาที่แบบว่า ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ ดูหน้าเจ๊เอ๋ยเลยนะคะ เด็กๆมีความสุขมากพอมาถึงจุดนี้ แต่ตรงนี้คือแม่ๆปวดหัวมากกว่าจะออกจากตรงนี้ได้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากที่สุดก็คือใบตองนะคะ กว่าจะเอาออกจากตรงนี้ได้ แม่เปิ้ลต้องคอยประกบตลอด นี่ค่ะ กว่าจะพาเด็กๆกลับขึ้นรถได้ บอกบอกเลยว่าแม่ๆนี่แบบว่า สู้ตายมากๆ ดูเด็กๆนะคะ พอกลับมาถึงรถแล้วดูหน้าตาไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ นางอยากไปต่อ จบแล้วนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเด็กๆจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ